ใกล้จะมาแล้วแหละออเดอร์แรกน่าจะมาแล้วแหละ ออเดอร์แรกน่าจะมาแล้วแหละ ไม้นี่แหละ ลงมาลงมา ลงมาลงมาอีกมาอีกมาอีกลงไปต่ำๆอีก ลงไปต่ำๆอีกนะลงไปโอ้ยไม่ลงมาหน่อย โอ้ยกดไม่ทันแล้ว เอส เอ็ม เอ ห้านะ ต้องลงมาอีกต้องลงมาอีกอย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไป รอกดอยู่ โอ้ยเสียดายเด้ เสียดายบอ เสียดายอยู่ เอา เอาเนี่ยเอา เอส เอ็ม เอ ห้าเราได้อยู่ ขึ้นไปขึ้นไปคิดว่าเอาได้อ้าวจะไปจึกลงมาทำไมอ่ะ เมื่อกี้เอ้ขึ้นไปแล้วเนี่ยลงมาถึงนี่ที่เดิมอ่ะ ที่เดิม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 ขอออเดอร์แรกอ่าโอเคโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นไปขึ้นไป มาแล้วมาแล้ว ที่จริงอยากได้ trend line นี่แหละ ขึ้นไปลุกขึ้นไปขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปอ่า โอเคออเดอร์แรกก็มาแล้วสวยๆ เสียงสวรรค์ตอนเช้า อ่าคิดว่าน่าจะได้โอเค อ่าโอเค นั่นไงนั่นไง ค่อยรออยู่ มันไม่ลงมาถึงไอ้ อ่า trend line เมื่อกี้ผม ผมรออยู่ เนี่ย ผมตี trend line ประคองตัวนี้ใช่ไหม ทำไมถึงผมอ่าผมถึงเข้าเพราะตัวนี้มันมีแนวอยู่ มีแนวนี้นะมีแนวมาจากผมอ้างอิงมาจากข้างซ้ายมือนั่นนะเนี่ยใช่ไหม แนวเนี้ย เนี่ยแท่งแดงมาลงมาลงมาลงมาแล้วมันอ่อนแรงลง แท่งเล็กลงเล็กลงเล็กลงไง แต่ผมก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้ามันจะกลับตัวไง อ่าผมดูแล้วมันจะมันจะกลับตัว แต่ไม่รู้มันจะกลับอ่าไม่กลับมาลงมาแล้วใช่ไหมแต่แท่งนี้มันขึ้นไป ผมเห็นแท่งลูกข่างนี่ไง ผมเห็นแท่งลูกข่างเนี่ย ผมก็เลยเข้า อ่า เพราะว่าตัวนี้มันมันยกโลยกไฮขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เนี่ยจากจากด้านนี้เลยนะ เนี่ยเนี่ยผมตี ตีเนี่ยมันเป็นขาขึ้นไง เนี่ย ผมตีเห็นลายไว้ลายลายตัวเลยมาจากด้านซ้ายมือนั่นนะ อ่า มันอาจจะลงมาในมาพักตัวอาจจะขึ้นอีกไงขึ้นตาม trend line เส้นนี้ก็ได้เนี่ย โอเคนะครับลองไปฝึกดูตี trend line ตี แนว อ่ามันอาจจะลกๆหน่อยต่อก็ไอ ให้ให้มันชินไว้ก่อนไง โอเคนะครับ ไปเลย ขึ้นไป ขึ้นไปลูก reject แล้วขึ้นไป reject แล้วขึ้นไป มี doji นำทางด้านซ้ายมือ มี doji นำทางซ้ายมือขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป มี doji นำทางซ้ายมือ ซ้ายมือมี doji นำทางขึ้นไปลึกๆขึ้นไปขึ้นไป มี doji นำทางอยู่ ออเดอร์ที่สองออเดอร์ที่สองเร็วเร็วมี doji นำทางอยู่ขึ้นไปเออ ขึ้นไปลูกขึ้นไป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 ห้าวิขึ้นไป มี doji นำทางมี doji นำทางขึ้นไปแล้ว โอเคโอเคขึ้นไป ตึ้งเสียงสวรรค์โอเค โอเคโอเคโอเค เนี่ยตรงนี้ด้านนี้มี มีมีไส้น้ำร่องขึ้นไปผมเนี่ยเนี่ยผมตีเส้นเมื่อกี้ ตอนนี้ไส้น้ำร่องขึ้นไป อ่า ผมตีตีเส้นตรงนี้รับกับรับกับที่ตัวนั้นเมื่อกี้ นะโอเค แล้วก็ตี trend line ขึ้นมานะ ตี trend line ประคองขึ้นมาเนี่ยตัวนี้มีแนวเป็นแนว แนวใหม่เมื่อกี้ แนวเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อกี้แล้วแท่งนี้ แท่งนี้ลงมา อ่า retest นี้เราขึ้นมาจุดนี้แต่เส้นเนี้ยเส้นนี้มันเส้นบนเนี้ย เส้นบนเนี้ย มันมีไอ้ doji น้ำร่องขึ้นไปแบบเนี้ย ไส้ไส้น้ำร่องขึ้นไปไงผมเลยกล้าเข้าตัวเนี้ย ก็เกือบไปเหมือนกันนะท่านได้ราคาไม่ดีก็นะ โอเคเข้าใจนะครับ ผมสองออเดอร์แล้ว เดี๋ยวพักสักก่อน อาจจะจบงานแล้วแหละ เดี๋ยวถ้าถ้าถ้ามีกราฟเข้าทางก็ น่าจะเอาอีกออเดอร์หนึ่ง ตาม วินัยตามแนวก็จบแล้ว ตามวินัย เมื่อวานก็ปิดบวกไปวันนี้ก็ต้องปิดบวกอ่าตัวนี้ไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม ลงมาแล้วโอเค เดี๋ยวผมดูก่อนสัก ห้านาทีสิบนาทีถ้ากราฟมันเข้าไม่เข้าแนวก็ปิดไปเลย